ที่ที่ที่เข้ามาตลาดหุ้นจริงๆเนี่ย ใหม่ๆก็เก็งกำไรนะ ก็คือว่าไม่ต้องไปดูหรอก ดูเฉพาะบนกระดาน ดูเฉพาะบนกระดานนะ หุ้นตัวนี้ขึ้นสมัยก่อนเรียกกระดานนะเพราะมันอยู่บนกระดาน ขึ้นขึ้นลงลงอะไรต่างๆเนี่ยหุ้นตัวนี้กำลังขึ้นกำลังขึ้นซื้อมีคนมาเล่นกันเยอะซื้ออะไรต่างๆจนกระทั่งแบบเกิดวิกฤตขึ้นมา เกิดวิกฤตขึ้นมา แล้วก็ปีสี่สิบแล้วก็ตกงานเลยนะ ทำงานอยู่ดีๆตกงาน จะมาแล้วก็ แล้วอาชีพใหม่ก็ไม่มีหุ้นเนี่ยในตอนนั้นนะหุ้นเมืองไทยเนี่ยถูกมาก นะราคามันตกลงมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมหุ้นถูกมากเลยเฉพาะปันผลนะปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ตกใจเออดีมาก <coughs> ก็เลย เริ่มต้นชีวิตจริงๆนะว่า <coughs> ลงทุนเพื่อชีวิตผมใช้คำว่าลงทุนเพื่อชีวิตถ้าคุณลงทุนผิดเมื่อไหร่อ่ะชีวิตคุณอ่ะเดือดร้อน แต่ก่อนลงทุนผิดไม่เป็นไรหรอกก็เล่นกันอ่ะใช่ไหมกำไรก็ดีใจขาดทุนเท่าไหร่ก็เสียใจนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรหรอกเล่นไปอย่างนั้นอ่ะใช่ไหมแล้วก็คอยเล็งว่าเขาจะเล่นตัวไหนตอนนี้ไฟแนนซ์กำลังมาตอนนี้ property กำลังมา ก็เข้าไปเล่นพอสองสามเดือนหุ้นขึ้นก็ขายหุ้นลงบางทีก็ขายเหมือนกันก็คือดูจังหวะดูอะไรไปเรื่อยๆ นั่นแหละก็คือสิ่งที่ผมว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดหุ้นไทยก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แหละเป็นอย่างที่ผมเคยทำก่อนปี สี่สิบ จะมาที่เล่นกันแบบเล่นกันสนุกสนุก ไม่ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตอะไรเราหรอกใช่ไหมเล่นสนุกแล้วก็ได้เงินบ้างเสียเงินบ้างนิดหน่อย
อืม
แต่ก็หวังว่าจะได้บ้างไง
ค่ะ
ได้บ้างซื้อไปเนี่ย ยังคิดคร่าวๆว่าสิบล้านเนี่ยปันผลปีละล้าน ซึ่งหาไม่ได้เลยนาทีนี้ใครบอกว่าคุณมีเงินสิบล้านแล้วได้ปันผลล้านหนึ่ง
อืมค่ะสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ไม่มีหรอกอ่าจริงๆตอนนี้มัน ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งละนะตีไส้สามเปอร์เซ็นต์ดีๆเนี่ยก็เท่าไหร่ ใช่ไหมสามแสน
อืม
ค่าเรียนพอดีเลยใช่ไหม <laughs> ค่าเรียนปีละสามแสนตอนนั้นนะ ก็เลยบอกว่าถ้าเราได้เข้าได้ได้เงินสิบล้านเนี่ยได้เงินปันผลปีละล้านเนี่ย เราก็ใช้จ่ายได้
อืม
ค่าเราเรียนจ่ายไปสามแสนอีกเจ็ดแสนเนี่ย ใช้ได้ทั้งปี
อืม
อ่า
อืม
เป็นที่มาว่าลงทุนเพื่อชีวิตละ
นี่ค่ะก็เลย
เออแล้วก็หลังจากนั้นมันก็เติบโตมาเรื่อยๆเพราะว่ามันฟื้นมันอะไรและประเทศไทยตอนนั้นยังยังเติบโตยังเติบโตเยอะนะ พอยังเติบโตเยอะหุ้นมันก็ขึ้นตามนะ นอกจากหุ้นขึ้นตามเพราะว่าเศรษฐกิจยังเติบโตได้อะไรด้วยเนี่ยที่ผมชัดเจนก็คือว่าต้องไปต่างประเทศ ถ้าถ้าคุณยังอยากจะเติบโตได้มีโอกาสรวยได้ ไปต่างประเทศ คือคือต่างประเทศก็มีหลายแบบใช่ไหมเราต้องเลือกให้ถูก เราต้องเลือกให้ถูกว่าจะไปที่ไหน และเพราะอะไรใช่ไหม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรซึ่ง หลายคนก็ยังยังไม่ค่อยตระหนักหรอกยังไม่ค่อยตระหนักเพราะว่าเขาไม่คุ้นเคยถ้าลงทุนแล้วขาดทุนมีโอกาสขาดทุนเยอะเนี่ย ถึง สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ไม่เอาละ
แปลว่าเรา cut loss ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่มีคำว่า cut loss
ก็คือถ้า
ลงทุนก็คือต้องกำไร
อืม
ถ้าถ้าเราสงสัยว่าอาจจะขาดทุนได้เราจะไม่ลง เพราะฉะนั้นเราจะเลือกหุ้นน้อยมากไม่ไม่ได้เลือกเยอะหรอก อยู่มาหลายสิบปีซื้อหุ้นไปกี่ตัวใช่ไหม คือต้องมั่นใจจริงๆว่า คุณไม่จำเป็นต้อง cut loss อะไรทั้งสิ้นเพราะมันจะไม่มีการคำว่า loss นะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยหลายคนก็บอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง เราต้องพยายาม <laughs> เราต้องพยายามคืออย่าให้มีการขาดทุนได้ไหม ถ้าถือถึงสามปีแล้วยังขาดทุนน่ะแสดงว่าผิดพลาดละ
อืม
อ่าตัวนั้นน่ะผิดพลาด แน่นอนถ้าซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขาดทุนเนี่ยเกิดจะเป็นประจำหรือบางทีทั้งปียังขาดทุนอยู่ก็มีแต่ถ้าผ่านไปสองสามปีแล้วยังขาดทุนแสดงว่าคุณซื้อผิดแล้วคุณต้องขายทิ้งไปใช่ไหม
อืม
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือที่เราบอกว่าเราต้องไม่ขาดทุนเพราะว่าเรา ศึกษาหุ้นตัวที่มันแบบ มันมันมีความแน่นอนมั่นคง กำไรเติบโตอะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็อาจจะจ่ายปันผลด้วยอะไรด้วยที่ดีเพื่อง่ายแต่ผมไปลงมาสิบปีแล้วนะ ก็ ที่เวียดนาม ลงทุนเยอะที่สุดนะแล้วก็ตั้งบริษัทตีแตกจำกัดเนี่ย เข้ามาลงทุน นะแทนที่จะเป็นส่วนตัว แต่เงินส่วนใหญ่ยังอยู่ยังอยู่ประเทศไทยนะ อยู่ในกระบวนการที่ผมจะค่อยๆถอนจากประเทศไทยพูดง่ายๆแต่มันถอนไม่ค่อยได้ตอนนี้มันติดอยู่ <laughs> มันติดอยู่ จะขึ้นจะขึ้นหน่อยมันก็ลงอีกละใช่ไหมแทนที่จะขายได้เอ้ยขายไม่ได้อีกละใช่ไหมวอลุ่มก็น้อยลงอะไรลงถึงถ้าคืนเริ่มขายมันก็ตกเยอะ ก็เลยดึงดึงเกมไปก่อนนะแต่ที่เวียดนามมันก็เติบโตดีนะปีนี้ ขี้หมูขี้หมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วกำไรนะกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ทำอะไรซื้อหุ้น ห้าหก ตัว
อืม
ใช่ไหมซื้อหุ้นที่แบบว่าเป็นซุปเปอร์เลย นะของเวียดนามนะอืม
อืมทีนี้คืออย่างนี้ค่ะเอ่อดรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมุมมองที่เป็นบวกนะคะก็คือกับตลาดเวียดนามทีนี้เลยอยากจะให้ดรช่วยเล่าในส่วนของพอร์ตของตัวเองหน่อยได้ไหมคะว่ามีสัดส่วนในของเอ่อตลาดเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ไทยเท่าไหร่รวมถึงอเมริกาที่ดรมีการพูดถึงว่ามีการแข่งขันหรือแม้กระทั่งจีนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับครับ ครับ อ่าอ่าใช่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  ใช่ใช่ อ่า
เอ่อดรพอจะแบ่งปันให้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่ใช่ จริงๆเวียดนามตอนนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ในธุรกิจเก่ามันมีแต่นับวันจะถดถอยลง เพราะว่าคนเรา แก่ตัวบางคนก็ตายจำนวนคนก็น้อยลงใช่ไหม แล้วสินค้ารุ่นเก่าเนี่ย สังเกตไหมในชีวิตเราทุกวันเนี่ยสินค้ารุ่นเก่าเราไม่ซื้อเพิ่มขายเพิ่มเราไม่ซื้อเพิ่มเราไม่บริโภคเพิ่ม ใช่ไหมเราไปบริโภคของใหม่ๆเช่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ บันเทิงก็ดู Netflix เราไม่ไปกลับไปดู หนังไม่กระทั่งโรงหนังหรือเป็นพวกทีวงทีวีน้อยลง ทุกอย่างอะนะเราไปดูอะไรต่างๆ Facebook นู่นนี่อะไรต่างๆ ก็มันก็ของใหม่ทั้งนั้น ของเก่าพวก นิตยสารวารสารไม่มีใครดูแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นจริงๆเราก็ต้องเนี่ยต้องเลือกให้ถูกก็เริ่มรู้ว่าใครเป็นผู้ชนะ ถ้าเราจับผู้ชนะได้ เราก็รวย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะทีนี้ดรคืออย่างนี้ค่ะขออนุญาตสอบถามนะคะก็คือคืออย่างนี้สมมุติว่าวันนี้ดรเราบอกว่าโอเคเราเป็นสาย
ครับ
วี ไอ
อ่า
นะคะแล้วก็เราเนี่ยเป็นนักลงทุนเนี่ยเพื่อชีวิต
อ่า
แต่ในฐานะที่บางครั้งเราเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราไม่ได้มองภาพไกลถึงขนาดว่าลงทุนเพื่อชีวิตแบบที่แบบที่ดรบอกว่าเรารอเวียดนามให้โตได้
อ่า ใช่
ดรตอนนี้เราลงทุนเพื่อรายวันเลย ฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราก็เลยจะมองเป็นพวก
ใช่
เอ ไอ หรือบล็อกเชนตรงนี้เป็นตัวเลือกหรือเป็นส่วนช่วยในการเราจะบอกกับนักลงทุนรุ่นใหม่ยังไงกับการที่เขาต้องการผลตอบแทนที่มันเร็วกว่าการที่จะต้องรอยังค่ะ
อ่า ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นอะไรซึ่งเอ่อมันเหมือนกับว่า คือคนรุ่นใหม่คิดอย่างนั้นไง
อืม
แล้วก็ หลายเรื่องเนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าโค้กเนี่ย ที่เราเห็นขายดีๆในอเมริกาเนี่ย มันยังไม่ได้ขายเมืองไทย แต่ตอนหลังก็มาขายตอนนี้อินเดียยังไม่ให้กินโค้กกันเลยน้อยมากใช่ไหมอินเดียพันกว่าล้านคน
อืม
ยังมีอีกเยอะตลาดใหญ่โตมากมันก็อยู่ไปเรื่อยๆของมัน
อืม
เพราะนั้นเขาบอกทำไมต้องเปลี่ยน แล้วมันแน่นอนไงว่า ไอ้ไอ้โค้กนี่กินกันชนะ ไปที่ไหนก็ชนะเพื่อง่ายใช่ไหม
อืม
เพราะนั้นมันก็เราก็ต้องคิดต้องหาบริษัทพวกเนี้ยที่มันจะโตไปเรื่อยๆ
อืม
โตไปกับความต้องการของ จีนที่ต้องการใช้บริการของมันใช่ไหม
อืม
<coughs> ใช่ไหมโดยที่ว่า คนที่ใช้บริการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือคนที่รวยขึ้นมารวยขึ้นมาสามสี่สิบสี่ห้าสิบปี
อืม
ทุกวันนี้ยังใช้ถามว่าอนาคตจะใช้ Microsoft ไหม
อืมยังใช้อยู่
คำตอบคือ yes
อืม
<coughs> เพราะว่าถ้าคุณไปใช้อย่างอื่นเนี่ยคุณใช้อยู่คนเดียวอ่ะ
อืม
ใช่ไหม คนใหม่คนที่ยังไม่ได้ใช้ Microsoft ยังมีอีกเยอะมากนะในแอฟริกาในอินเดียในสารพัด
อืม
สุดท้ายก็ต้องมาใช้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วอืม
นี่นี่คือเหตุวิธีการหลักการสำคัญของการลงทุนที่เรียกว่า วี ไอ แบบพันธุ์แท้แบบผมเนี่ย
อืม
ก็คือว่า
อืม
เราใจเย็นเราไม่ต้องสนใจเราค่อยเปลี่ยนตัว
แปลว่าโดยพอร์ตของด็อกเตอร์ค่ะด็อกเตอร์เลือกที่จะเป็นลงทุนทางตรงหรือเลือกเป็นหุ้นรายตัวมากกว่าเป็นกองทุนรวมหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
อืม ผมอะนักลงทุนเราอยากเลือกเองไง
อืม
เพราะกองทุนรวมนี่คือเราไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยซื้อมันทั้งหมดอะ
อืม
ซื้อกวาด ผมก็ทำมาแล้วที่เวียดนาม เพราะตอนสิบปีที่แล้วผมเข้าเวียดนามเนี่ยผมไม่รู้ว่าบริษัทอะไรว่าที่ดี
อืม
นะบริษัทพวกนี้มีไหมเช่นบริษัทสะดวกซื้อ เวียดนามที่จะเป็นเหมือนเซเว่นมันไม่มีอ่ะ
อืม
ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่รู้จักเราไม่รู้จักบริษัทโน้นบริษัทนี้ที่ดีๆแล้วก็กวาดเลย
อืม
ซึ่งผลมันไม่ค่อยดี
อืม
ผลตอบแทนของตลาดประมาณสิบ สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกนะ แต่ของเราเนี่ยบวกไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนก็เป็นแบบนี้ ตลาดหุ้นไทยไม่ได้ดีตลอดหรอกจริงๆไม่ค่อยดีหรอก เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราได้ปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเป็นวิธีการที่คุณจะรวยจากตรงนี้ว่าเฮ้ยเราไม่เหมือนตลาดถ้าเราซื้อดัชนีทั้งหมดเราก็ได้แต่มันไม่ได้เยอะมากนะต้องเข้าใจอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราไม่รู้เลือกหุ้นไม่เป็นก็ต้องทำอย่างนั้นนั่นแหละ
อืม
ก็ซื้อกองทุนไป
อืม
อ่าแต่ว่าถ้าเลือกหุ้นเป็นหรือคิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าหุ้นที่เราเลือกเนี่ยมันแทบจะเห็นเห็นนะ
อืม
เพียงแต่คุณไม่เชื่อไง สมัยที่แบบสะดวกซื้อบ้านเราเซเว่นขึ้นมาคุณไม่รู้เหรอว่าบริษัทนี้แหละที่มันสุดยอดเพราะมันฆ่าคนอื่นหมดอะใช่ไหม คุณไม่รู้เหรอคุณรู้ แต่คุณไม่เชื่อไง
อืม
ของมัน ตำตามันเห็นอยู่กับตามัน นะคุณรู้ว่าถ้าคุณมีคนในครอบครัวสามีภรรยาเนี่ย คุณเนี่ยถ้าคนอื่นมาดูเนี่ยโอ้โหแบบสุดยอดเลย แต่คุณอยู่ที่บ้านเนี่ยที่บ้านบอก เธอไม่รู้เรื่องเธออย่างงุ้นอย่างนี้ นะ ไม่เห็นเก่งเลยไม่อะไรเลยเพราะมันชินไงมันชิน ผมอยู่ที่บ้านทุกวันเนี่ยต้องล้างถ้วยล้างชามมาพ่ออย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะเขาคิดว่าอยู่อะแบบมันอะไร
นะคะแต่ว่าในในขณะที่บางครั้งตัวเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นนักลงทุนทั้งหมด ฉะนั้นตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะคะถ้ามีเวลาลงทุนแบบอาจารย์อาจจะคัดเลือกไปเลยห้าตัวเด่นๆในแต่ละประเทศใช่ไหมคะที่เราคัดมาแล้วนี่คือผู้ชนะในแต่ละประเทศเราเลือกลงทุนในหุ้นนั้นๆแต่สำหรับใครบางคนที่อาจจะต้องทำงานไปด้วยนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้มีเวลาในการศึกษาเรื่องการลงทุนกองทุนรวมก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งทางเหมือนกันสำหรับนักลงทุนที่ต้องการอยากจะจัดพอร์ตแบบอาจารย์นั่นเองนะคะ
อืม อืม ถูกต้อง